ผมมั่นใจนะครับเบาหวานความดันให้ได้ที่รพสตทุกแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำมาแล้วครับให้มาแล้วจะขยายผลนโยบายตรงนี้ให้เกิดขึ้นกับทุกแห่งในรพสตครับ เรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องสาธารณสุขเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่ผมถนัดและก็จะนำเสนอกับพี่น้องประชาชนนะครับคนสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นเบาหวานอยู่ประมาณ ห้าหมื่นกว่าคนเป็นความดันอยู่แสนกว่าคนตอนนี้ทุกคนต้องไปแออัดอยู่แค่ในโรงพยาบาลบางคนต้องไปรอหมอตั้งแต่หัวเช้าจนถึงวันบ่ายแล้วได้ยาเดิมมา นโยบายตอนนี้แค่อยากจะเสนอพี่น้องประชาชนนะครับก็คือว่าเบาหวานความดันให้ได้แค่รพสตหรือว่าอนามัยทุกแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีวิธีการนะครับก็คือมีการจัดการในระบบของรพสตทุกแห่งยกระดับการให้บริการมีทีมงานสหวิชาชีพครบในการให้บริการของพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดนะครับมีระบบการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างรพสตกับโรงพยาบาล ยกตัวอย่างเช่นว่าที่อำเภอบ้านนาเดิมนะครับคนไข้สามารถมาที่อนามัยมาที่รพสตได้ได้รับการบริการเหมือนโรงพยาบาลคนไข้ไม่ต้องไปไกลขี่รถเครื่องก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องมีรถยนต์นะครับสามารถเข้ามาที่รพสตมีการเจาะเลือดได้เจาะได้ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่รพสตจะส่งไปยังโรงพยาบาลและผลเลือดจะกลับมาที่รพสตมีการจัดการประสานงานกับทีมแพทย์ทีมพยาบาลทีมนักโภชนาการมาช่วยกันดูแลที่รพสตและที่สำคัญที่สุดนะครับที่นี่จะมีอุปกรณ์การแพทย์เครื่องเจาะน้ำตาลคนไข้ไปไว้ใช้ไว้แค่บ้านได้เครื่องวัดความดันไปไว้แค่บ้านได้ให้ยืมนะครับและก็มีการจัดการติดตามน้ำตาลติดตามความดันมีการสร้างหลายกลุ่มกันขึ้นมาสร้างแรงจูงใจให้เป็นเครือข่ายในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายกับชุมชนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเสน่ห์เป็นความสามารถสูงส่งของรพสตผมเชื่อมั่นนะครับทุกรพสตในจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถยกระดับเป็นรพสตที่รักษาเบาหวานความดันได้ครับ เป็นความดันอยู่นะครับเป็นอยู่กี่ปีแล้วครับก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ เป็นความดันค่ะ เป็นอยู่หลายปีแล้วค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการจัดการที่อนามัยที่รพสตเนี่ยยืนยันได้ไหมว่าแค่รพสตก็สามารถให้ได้
ยืนยันได้ค่ะ ยืนยันได้ที่รสปได้ได้ค่ะที่รพสตค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราความดันปกติแล้ว
ปกติแล้วค่ะ
ไม่ต้องกินยา
ไม่ต้องกินยาค่ะ วันนี้หยุดยาได้เดี๋ยวค่ะ
ครับ หลักการที่สุดในการดูแลสุขภาพในฐานะของผู้ให้บริการก็คือว่าสุขภาพที่ดีที่สุดก็คือวิถีชีวิตของประชาชนรพสตอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ถ้ารักษาแค่นี้ได้ก็ต้องไปรักษาแค่โรงพยาบาลบ้านนาเดิมเนี่ยแค่นี้ดีว่า
แค่นี้ดีว่า
แค่นี้ดีว่าแค่
เพราะนึ่งมันคนจนมันได้โอกาสตรงนี้คนจนไม่มีได้ไปที่ตรงนู้นเพราะนึ่งมีรถเครื่องรถยนต์ไม่มีบางคนนะแต่หมอก็รักษาดีไม่ใช่ว่าที่ยิงยอนะ
ครับ ครับ ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยคอเติ้ลเนี่ยความดันคุมได้ยัง
ได้เลยก็
คุมได้แล้วนะ
รอยรอยที่เป็ดรอยยิบร่องนะก็
เออ เออซึ่งเอาแสดงว่าหมอแค่นี้ก็สามารถรักษาเบาหวานรักษาความดันแค่นี้ได้นะ
ได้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 
ยืนยันนะ
ยืนยัน
นี่คือทีมงานของรพสตควนท่าแร้แค่รวมกันดูแลพี่น้องประชาชนจนว่าเบาหวานความดันให้ได้แค่รพสตแล้วกับขุนค่ายแค่ต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยเราคิดว่าขุนค่ายจะแบบไม่สะดวกว่า
อ่าทีนี้สะดวกว่าค่ะ
แค่นี้เรามีคุณรักษาพอพอไม่พอ
พอค่ะมีทีมอสมและก็มีทีมของโรงพยาบาลบ้านนาเดิมเข้ามาช่วยค่ะและก็มีหมอมาประจำด้วยค่ะ
มี อ๋อ ใช่ ควนท่าแร้
ใช่ค่ะ
นะครับสามารถที่จะขยายพ้นไปยังทุกรพสตทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หมายความว่าแค่นี้เป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างได้
ใช่ค่ะ
อ่าและก็ที่สำคัญที่สุดทีมงานของรพสตควนท่าแร้สวยที่สุดครับผม สุขภาพทั้งหมดเป็นของพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเป็นคนจัดการสุขภาพโดยตัวเองผมมั่นใจนะครับเบาหวานความดันให้ได้ที่รพสตทุกแห่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำมาแล้วครับให้มาแล้วจะขยายพ้นนโยบายตรงนี้ให้เกิดขึ้นกับทุกแห่งในรพสตครับ